มาวันนี้จะมาตามดูหนุ่ม กระเป๋าเหลือง กับการทด
ประกาศขายด้วยนะไม่ใช่ธรรมดา
<laughs> อะไรกระเป๋าเหลืองอะนะ
มีอยู่สอง ใช่มีสองอัน
กับการทดสอบ ซอมบี้
วางธงในเมือง
วางธงในเมือง
อะไรวะ อ๋อ เอ๊ะทำไมชุดซอมบี้มันโดนเสิร์ชวะ นี่ไงหนึ่งตัว
วันนี้เราจะได้คอนเทนต์ไหม ได้เชื่อดิ
แต่มันเดิมจากที่อื่นมาตัวนี้
<laughs> เฮ้ย เหมือนไม่มีไอ้นี่ด้วยนะ ไอ้ไม่มีนี่ด้วยนะไม่มีสโคปด้วยนะ มีปะวะ ไม่มีเนาะ
ไม่มี
ไอ้
ไอรอนไซด์เอาเหนื่อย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 
ศูนย์เปิด โอ้โหสเตนเท่าไหร่เนี่ยนะทำไมดึงแบบ เอ้ยไม่โดน
โดนได้ไงวะอ๋อมันโยกหัวมันโยกชาวล็อกเลย
มันโยกมันโยกมันโยก
อันนี้
เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ยโดนแล้วเว้ย
ไม่ตาย โดนแล้ว
ไม่โดนหัว stamina หมดเดี๋ยวพัก stamina กัน
แสดงว่าสเตนน้อยปะเนี่ย
เต็งน้อยครับน้อย
เออไปแล้วหนึ่งตัว
เล็งนิ่งๆแปะ
เล็งยิงนี่เนียนๆ เอามากี่ลูกเนี่ย กี่สแต็ก
สาม stack ครับ
โอ้โห
คือพร้อมเคลียร์
ครับยับ ยับยับ
ทั้งเมืองอะ
ครับยับยับเลย เออหนึ่งดอก
ฝั่งขวามีตัวนึง
ใช่ได้ยินเสียงอยู่
โอ้โหสองตัว ก็ยังเกิดอยู่นะหรือมันอยู่นอกระยะธง
เออไปแล้วหนึ่ง ไม่เก็บลูกเหรอ เดี๋ยวค่อย
เดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว เอ้าไม่โดนไม่โดนวะ
สายหน้าไม้อย่างนี้ต้องรู้ใช่ไหมว่าต้องเตะตัว
อะไรนะฮะ
เตะตัว ต้องเตะซอมบี้
มีเตะด้วยเหรอ
มีก็ถ้าเกิดว่าสมมติเราไม่เห็นหน้าเราไม่เห็นลูกหน้าไม้เราต้องเตะซอมบี้ให้มันพลิกตัว แล้วหน้าไม้มันจะโผล่ขึ้นมา
อ๋ออันนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่ายิงไปหายตลอดเลย
เออยิงไปแล้วบางทีถ้ามันหายอ่ะเราต้องเปลี่ยนเป็นมือเปล่าแล้ว
เฮียแล้ว เฮียแล้ว
อะไรอ่ะ
วิ่งวิ่งมาอย่างดีเลยมีสองตัว
เออ
อ๋อ
เอาแล้วตอนนี้ นักขวาน เอ้
เออ
ยสุดยอด
One Man Army ว่ะ
แน่นอน นะ ตอนนี้
ดูกันดูกัน
เป็นยังไงบ้าง
ตายนี่ตัวนึงทำได้ไอ้
สถานีตำรวจไอ้นี่ผีอะไรเนี่ยซอมบี้ไอ้นี่ใส่เกาะนี่
อ๋อโอเคงั้นก็แสดงว่ายังเกิดอยู่
เออ โอ้โห
อ๋อ
เข้าดิเข้าเลย
stamina ไม่มีใจเย็นเก็บกระสุนก่อน ไม่รีบไม่รีบ
นี่ไงนี่ไงตรงนี้อีกตัวเนี่ยเนี่ยสองดอกนี่สองดอกนี่
นะ ตีนผมเหรอ
ไม่นี่ตรงนี้เนี่ยไอ้ตรงที่ยิงเมื่อกี้ที่เดินผ่านเดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บก็ได้
อ๋อเก็บไปแล้วตรงนั้นนะ
นี่เห็นยังเห็นปักอยู่เลยเนี่ยสองดอก
นั่นเหรอ เฮ้ย เอ๊ะอ๋อ
นะ
โอ้นี่
ได้
โอ้เพิ่งรู้เลยแหละ
ทริ ค
ทริค
ทริคของสายหน้าไม้ นี่ตัวเนี้ย
ไหนวะ โอ้สองดอก
สองดอกเห็นไหม
โอ้ เอาออกมา เอาคืนมา
เออ
เอาคืนมา เออตายงงงี้ดิ โอเคไปเก็บตรงนู้นก่อน ซอมบี้เกิดเรื่อยๆเลยวะ
ใช่
คนมาแล้วมันเกิดเรื่อยๆเลย
ไม่ได้สนใจธงเลย
เอาลูกธนูคืนก่อน สนใจแค่นี้
เออ
หายไปว่าเนี่ยหายไปสองนัดช่างมันเถอะครับใหม่
ธรรมดาที่ไหน
เฮ้ย สวัสดีพนุ่ม
เออ เฮ้ยมันมีบางตัวโดดมาสูงๆแล้วแม่งตายเลยนะตายคาพื้นเลยนะเคยเห็นนะ
เฮ้ย มีด้วย
เออมันโดดลงมาจากบนเขาสูงๆอ่ะอะไรครับผมมาว่าไงหนุ่มเป๋าเหลือง
ไม่เห็นอะ ใจเย็นครับลูกพี่ใจเย็นใจเย็น
นะเจอค้อนทอเข้าไป เทพแค่ไหนก็ไม่รอด
เอ้ยเฉยเฉย
นิ่งๆเงียบๆเลย
เคลียร์ลำบากเหมือนกันนะ
จริงๆพูดถึงอาณาเขตธงรอบนี้เนาะ ว่าไหม
ใช่อาณาเขตมันใหญ่มากมันก็ยังเกิดอยู่นะ
อืม
เฮ้ยคุณเจ วิได้เบ็ดได้อาหารปลาด้วย ผมมาเจอ crossbow เมืองเนี้ยอยู่เมืองนี้ยาวๆเลย
อืม
ถ้าไม่เจอ crossbow ก็จะใช้ crossbow craft ไปเรื่อยๆแต่มันไม่แม่น
<laughs> เอาละตอนนี้ เดลิวจะเข้า
เฮ้ยลุกมาลุกมา มองหน้า
แสดงว่าเกิดเนี่ยเกิดอยู่
เกิด อยู่ไหนวะ อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่ม
นั่น เงียบนิ่งๆไม่ต้องโดนตัว
หมดแล้วมั้ง เออ
โอ้โหพอกระโดดเข้ามาเท่านั้นแหละ stealth
โอ้ ย
ไม่มีรู้เรื่องเลย
<laughs> เดินอยู่นิ่งๆก็ดีอยู่แล้ว
stealth ไม่มีเปิดประตูมันก็ได้ยินแล้วผีอะ มีผลต่อด้านโอ้ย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 ชิบหายอีตัวนี้ด้วย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยมากู
อีตัวนี้ด้วย
สวัสดี สวัสดีวะหนุ่ม
เออ
สวัสดี ข้างประตูที่ตัวหนึ่งมั้ง สวัสดีพะหนุ่ม คุยกันหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อยครับ
หยิบไปกล้องหน่อย
เอ้ยโอ้โหวิ่งพอดีเอ้ยโอ้ย
เอ้ยโอ้โหหลบหลบ <laughs> หลบเอาดิ
กล้องหน่อย
เออสุดยอด
ผมว่าข้อดีของคอสโบคือลูกธนูมันไม่หัก
ใช่ใช่ลูกธนูไม่หัก
เฮ้ย
ตอนแรกไอ้ธนูก็ลูกไม่หักนะพอปรับแผนใหม่หักเลยหักยับยับเลย
ครับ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 ขอโทษครับ
<laughs> เออเข้ามาเข้ามาไม่ขอ
ดุจริง ดุจริงดุจริง หมดยังวะ ลองวิ่งดูก็รู้ เอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว ขอลูกคืนเลยครับ อย่างงกอย่างงก เอาคืนมา เอาลูกธนูคืนมา
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไหนครับ
โอ้ my god
เฮ้ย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 สวัสดีครับลูกพี่ขอโทษขอโทษ
เอาแล้ว อ่ะ
เยอะหมดเหรอวะ
จ่าเฉยไม่เฉยแล้วครับตอนนี้
ลงมาดิลงมาดิลงมาดิอยู่เนี่ย เนี่ยวิ่งลอยนะลงมาดิ อันนี้กล่องไข่วะออกกล่องสวัสดีครับ เดี๋ยวครับยิ้มให้กล้องหน่อย งัดเขาให้
เออ เอ้ยทำไมซอมบี้ข้างๆยังกระดิกขาอยู่เลย
เฮ้ย อย่านะอย่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋ออ๋อมันตายแล้วเส้นกระตุก
<laughs> เป็นกระตุกนะ
เส้นกระตุกเส้นกระตุก โอเค2 วิเป็นดี
เป็นไงเจออะไรไหม
ลง
ลง
อยู่ไร ไปต่อ เฮ้ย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 ครับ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 ขอโทษครับขอโทษครับ ครับกลับก็ได้กลับก็ได้กลับก็ได้
<laughs>
แหมดุจังเลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
จ่าเฉยจ่าเฉยไม่เฉยนะ
เฮ้ย มาจากไหนเนี่ย
โอ้โหมาแล้วมาแล้ว
มาจากไหนเนี่ย มาจากไหนเนี่ย
เอา
เฮ้ยโดดไม่ได้ดิ
<laughs>
อันนี้
เออเป็นหนึ่งดอก
นี่ อะไร โวยวายเรา ไหนวะโอ้โหเยอะ
โอ้ย
เยอะโคตร
เออไปหนึ่งดอก เงียบเงียบ เก็บเงียบเก็บเรียบ
เอ็นหน้าเงียบเงียบฟาดเรียบนะคะ
เออ เกม SCUM นี่มีอะไรแปลกๆตลอดนะยิงหัวแต่ไปโดนแขนนะ
งงมากเลย
<laughs> ยิงหัว
ยิงหัวแม่งลูกธนูไปปักแขนเอ๊ะอะไรวะ
เออ
แล้วตายโดยเอาสรุปหัวใจสรุปสมองอยู่ตรงหัวไหล่ใช่ไหม
เออ น่าจะใช่นะ โอ้โหศพกระเด็น
กี่อันวะ หนึ่ง สอง
ไม่เซิร์ชศพเหรอ เผื่อเจอได้นะ
เนาะ เออใช่แต่ซอมบี้ใส่กออย่างหนาไม่มีอะไรดอกสักอัน
<laughs>
หายไปไหนวะนาธานหายไปไหนหมด
เฮ้ยดิวโดดิวโด
เฮ้ยเฮ้ยดิวโด
เฮ้ยโอ้โหของแรของแร
เฮ้ยของแร ใช้อะไรซ่อม มันซ่อมได้ไหมเนี่ย
ไม่เคยซ่อมได้นะ น่าจะลองใช้ผ้าซ่อมไอ้ใช้เข็มก็ได้ซ่อมไม่รู้ได้ป่ะ
สภาพไม่ค่อย เดี๋ยวลองดูเขียนก็ได้มี
เอ้ยลูกธนู ลูกธนูเทพ เฮ้ยลูกธนูเทพ
ฮะ
<laughs> ลอยฟ้ากระดิกได้
ไหน
<laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันเกมอะไรเนี่ยฮัลโหล
ไม่รู้เทพ ขอลูกคืน ไหนหมดวะยิงไปกี่ตัวยิงไปสามเลยวะ
นี่มันอยู่ตรงหน้าประตูตรงนี้ตัวนึง
เฮ้ย อ๋อเออใช่ อ๋อ เอ้านี่ก็หายไปลูกหนึ่งนี่หายไปไหนวะ
<laughs>
ใส่อมมาเว้ย ออกมาหมด ครับใหม่ก็ได้หรอก มาวัดดวงดูซิจะได้9 มมสักกระบอก
มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกครับผม นะเอา
แต่ได้จุด
ถ้าเจอมันจะวางอยู่กับพื้น
อ๋อ
<laughs> ของในตู้ไม่ค่อยมีเลยหรอก เอ้ยแต่คนได้บาเลตนี่ได้มาจากในตู้นะตู้ lockpick โง่ๆในห้องอาวุธบังเกอร์
อะไรก็โอ้โหดวงดีอยู่นะ
เออลงคนเดียวด้วย
เฮ้ยทงคนเดียว
ใช่ลงคนเดียวด้วย มีคลิปพร้อมครบ
อ๋อส่งคลิปไปเลยเหรอ
ใช่อัพคลิปลง YouTube ไปให้เลยอ่ะ
บทจะไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรเลยบทจะมีมันก็มีคีย์การ์ดให้ เฮ้ยเฮ้ย
โอ้เพียบเลย
ครับครับพี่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 ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษที่กวนเวลานอนครับขอโทษครับขอโทษครับ
<laughs> โอ้โหแล้ววิ่งโคตรไวเลยไอ้ตัวเนี้ย
กลับก็ได้ โอ้เชด มาจากไหนกันวะเฮ้ย ยืนเรียงสวยๆดิ
เออ
ครับโดนตัวอีก
มาดูสายหน้าไม้มันดีกว่า นี่ นี่ไปหนึ่งดอกเน้นๆ
อืม นะเกิดแล้วเหรอนู่นอีกหนึ่งตัว
ระวังนะสปาไวอยู่
เอาไอ้ไกลก่อน
อ๋อไอตัวนั้นอยู่นานละ เออแน่นอน ไม่จำเป็น
จะได้
เอคงเอคอกไม่จำเป็นใช่ไหม
ไม่เป็นภาระในภายหลัง เนอะไม่จำเป็นแล้วโอ้โห iron sight แหละของดี
อืม
มึงคลายหน้าไม้กูออกมาแบบนี้เลยโอ้โหเวน เอาคืนมา
<laughs> นี่ถ้าไม่บอกเนี่ยก็ใช่ไหม
โอ้ผมคราฟใหม่ตลอดแล้วทำไมบอกอะ
<laughs>
อี ปล่อยโว้ย
เห็นมันลอยอยู่บนฟ้าเนี่ยหน้าไม้เนี่ยตอนเนี้ย <laughs> เหมือนหน้าไม้เทพอะลูกหน้าไม้เทพอะ <laughs> เหมือนในอะไรนะ
ชอบแม่ง
ไอ้ลูกดอกของใครนะ ยอนดูอะ <laughs> แม่งลอยอยู่อะ
เอาเชิญดู